เมนิส เอากระเป๋าวางมาลูก
เอากระเป๋ามา
กระเป๋ามา
กระเป๋ามานี่มา เออเต็มได้
ออกเออ เออเออเออขอเข้ากลางหน่อย
กล้องเราได้เหรอ
แต่มันมืด มันมืด เออ มืด ขยับไป ขยับไป
เผื่อศิลปินมา
ดูหมอตั้ม เดี๋ยวก่อน
ร้อนเปล่าหมอตั้ม
เดี๋ยวนะ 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 พี่ยืนก่อน <laughs> ยืนปิดเป้าก่อน อ่ะโอ้ย
ได้ข่าวภาพนิ่ง
ค่ะดี
เลิศได้สองภาพนิ่ง
เสียงไอ้ทิพย์เต็มๆเลยอะ
ตึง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 
ได้สองภาพนิ่ง
พี่กุ๊กเราเป็นลูกบอลให้น้องกันไหม กลิ้งได้
ไอ้เมื่อกี้จังหวะที่พี่ยื่น เอาไปเบาลูกนึง กลัวน้องจะชูเราไปไกลแล้วเราจะเสียใจ
อัดอั้นมาส่งนัดเด้อ
ไบร์ทมองนี่ด้วย เอาไบร์ทไปไหนแล้ว
แหมเอ้ย
กล้องหน่อย
อะไรอ่ะ
ชาฉลองไง ดูส่งสี
บังไหม
ได้จบ